ทุกคนคะตอนนี้ใกล้เข้าสู่หน้าร้อนเต็มทีนะคะ เราต้องการความสดชื่นมากๆเนาะถ้าเกิดว่าเราจะไปดื่มน้ำหวานในแต่ละวัน มันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายเพราะว่าน้ำตาลเยอะถูกต้องไหมคะ วันนี้ค่ะธัญญาอยากมาแนะนำนะคะกับไลโปวิซีตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คืออร่อยสดชื่นมากๆนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำแข็งเข้าไปนะทุกคน อร่อยสดชื่นสุดๆนะคะ แล้วก็คุณค่าของวิตามินซียังอยู่ครบถ้วนนะคะ คือต้องบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เราสามารถชงดื่มวันละ2ซองได้เลยนะคะ แล้วก็นมผึ้งเนี่ยเราสามารถชงดื่มได้ 4 ช้อนไปเลยนะคะ เพื่อที่จะ boost ผิวของเราแบบเร่งด่วน ตัวนี้นะคะผ่านนวัตกรรมไลโปโซมอลจากอเมริกาทำให้การดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเกือบจะ 100%และดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปถึง 4 เท่านะคะ ส่งผลให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วยเสริมสร้างภูมินะคะทำให้คนที่เป็นหวัดบ่อย ก็จะรู้สึกได้เลยว่าเราจะเป็นหวัดน้อยลงนะคะ คนที่มีผื่นภูมิแพ้ตามร่างกายก็จะเป็นน้อยลงนะคะ บางคนก็อาจจะหายไปเลย ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ยานะคะทุกคนแต่ว่าเป็นวิตามินซีค่ะ ใครๆก็รู้นะว่าวิตามินซีจำเป็นต่อร่างกายขนาดไหน แต่วิตามินซีทั่วไปเนี่ยมันจะถูกทำลายตั้งแต่เข้าปากเลยก็คือน้ำลายเนี่ยก็จะทำลายวิตามินซีละพอเข้ากระเพาะก็โดนทำลายอีกทำให้วิตามินซีทั่วไปเนี่ยที่มันเข้าสู่ร่างกายจะดูดซึมได้แค่ 20-30% แต่ตัวนี้ค่ะ พอมันผ่านนวัตกรรมไลโปโซมอลจากอเมริกาอย่างที่ธัญญาบอกมันจะสามารถถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เกือบ 100% เลยทำให้เราทานวิตามินซีตัวนี้นะคะ เราจะรับรู้ได้เลยว่าผิวเราจะดีขึ้นเพราะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวทำให้ผิวของเราแข็งแรงด้วยฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันก็จะค่อยๆเลือนหายไป การสร้างเม็ดสีก็จะน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์มากมาพร้อมกับนมผึ้งกันแก่นะคะ ตัวนมผึ้งนะคะ เราจะมี tomato extract ด้วยนะคะ ที่ช่วยเรื่องผิว ช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ดีเยี่ยมมากๆเลย เราชงดื่มแบบนี้นะคะ คู่กันได้เลยรสชาติเหมือนโยเกิร์ตญี่ปุ่นอร่อยสดชื่นมากๆ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ ของแท้แน่นอนส่งตรงจากบริษัทนะคะ โทรสอบถามข้อมูลได้หมดเลย มีคำถามอะไรถามได้หมดเลย เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบค่ะ